แต่เนี้ยมันต้องบังคับให้เป็น High Mode นะ ผมว่ามัน ก็สมดุลไม่ค่อยดีเพราะว่า มันจะเอียงง่ายนะครับ เดี๋ยวมาลองใส่เหล็ก นั่นคือเหล็กวิวอีกแล้ว ใส่ X10 พัดรุ่นเก่าที่ไม่ใช่ High Dash เตี้ยลง LED ยังดีอยู่เหมือนเดิมนี่ หมุนได้สวยเลยมาดูกัน ลองกับลองอินุตนะ ทรงนี้ผมว่า ชุดแรงๆก็ได้นะสำหรับ Raphael อะ แรงกระทบมันน้อยอยู่แล้วนะครับยิ่งชุดแรงก็มีแรงเลี้ยงให้ตัวเองหมุนได้นานขึ้นด้วยนะ แล้วก็ไม่เบิร์ด นะมี ล็อกช่วยแม้จะไม่มาก แต่ก็ช่วยได้ โอ้ยสั่นต้องบอกว่ามัน พอมันอยู่เตี้ยเนี่ย มันก็กระเด็นได้น้อยลงมันก็จะเกิดแรง เคาน์เตอร์ได้สูงนะครับ ว่าดีขึ้นนะดีขึ้นเหมาะด้วย ทีมา รุนแรงรุนแรง ชนะนะ ดูชนะดีขึ้นด้วยนะ แต่คิดว่าเจอพวก เบสยางก็ไม่น่าจะรอดเหมือนเดิมนะฮะลองดูอ่ะ Raphael ไปอยู่ข้างนอกนะครับโดนดีดไปนะ เรียบร้อยครับ เจอยางชะลอความเร็วไว้เนี่ยกลมแค่ไหน ก็โดนนะครับ แค่ทางสายโจมตียางหมุนขวา นะครับเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่อันนี้ก็คือมันก็ดู มั่นใจยิ่งขึ้นนะเตี้ยลง นะครับดูเข้ากันดีสวยกว่าก็ลองไปเปลี่ยนใช้นี้ดูได้นะ